พ่อเคยเป็นรัฐมนตรีที่ดียิ่งพูดจริงๆก็นี้ มีหมดแล้ว บริงานกระทรวงลงเวลาจะตัวก้าถึงยามที่ร่ำรวยกูปรานงบประมาณเอาแผ่นดิน กินแจ ดำเนินการยังไงในเรื่องนี้ในการโค่นล้มราชบัลลังก์เมฆาบุรี ไอ้รณชิตไอ้ลูกโง่ โอกาสทองของเรามันมาถึงแล้ว นะเนื้อมันเข้าปากเสือก็เตะหมูเข้าปากหมานะสิหมาอย่างเราสองคนได้กินเต็มที่ไอ้ลูกเวท โอ้ได้จริงๆใจสมองต้วนน้อยกินอย่าไปมั่วก็ได้ ไอ้สีใจมันก็ใจจะบอกความจำปีกว่านี่ว่าปีโกรไปนะ แต่พวกนี้ยังเก่งว่ากูว่าเต่าด้อย มันเก่งบริหารเก่งคอมพิวเตอร์ถ้าเก่งจริงมาจมลันเก่งกับกูเลยที่อะไรกูให้เกียรติข้อผมมาในตัดมึงมาภารกิจพิเศษ แล้วก็ยังไงลูกทำยังไงครับ โอกาสทองมาถึงแล้วเอาเจ้าหญิงลัดดาวันเป็นเครื่องมือในการต่อรองกับราชบัลลังก์เมฆาบุรีก็ที่ อำนาจบาตรใหญ่มันอยู่ในมือคุณพ่อ พ่อจะปกครองแบบสหพันธรัฐยุทธพุทธมิตร นะกูไม่มีศาลไม่มีรัฐธรรมนูญไม่มีตำรวจไม่มีอัยการไม่มีผู้พิพากษาไม่มีกตกกตสตงปปปหน่วยงานกลางกูไม่ต้องการรัฐบาลของกูสิทธิ์ขาดอยู่ที่ไหนบอกอยู่ที่ลูกปืนมันด้วยครับ ผมต้องการเจ้าหญิงลัดดาวันมาเป็นเมียเอาสิพ่อจะสนับสนุนไอ้กูกันเหรอ เย้าตั้งเป็นมอกโซนเหรอไอ้แม่มึงอ่ะ ต้วนมาตัดต้วนมาตัด และคืนที่ร่างหมากมึงไม่โชเล่น ไอ้เปียกกีแมมมาจากคนมาจบมอลันดามันโลกกองลุยกว่ารังผิวดีๆช่วยก้าวมันน้ำยางเป็น อันแล้วก็เรียกว่ามาตรฐานโลกหุ้นของเขา ทีนี้คนไทยเราไม่ต้องห่วงไม่ต้องเติมดังไม่ต้องรับหน้านี่ อันต้องการในหุ้นกันเล่นเดิมแต่งงานกับร่างมาได้โด่งดังมาพูดกันใหม่นะเอาจอยแล้ว ใครแล้วนะ เขาจะมารถ ก็แค่แต่มองน้องกลางรั้วแอบรักตูนัวคนเดียวเรื่อยไป ลองเขียนคำพูดจากที่หาคำไปแนบไม่รู้ว่าตอน มีใจความว่ารักตอนแต่ลดใจ ที่งา วันผ่านสงกรานต์ก็ไม่
ครับอาจารย์ดีครับ
ไป กูเห็นเป็นเศษอะไร ต้องนอนเศร้าใจร้องไห้ ระทม
ชอบสนุกครับ เบิร์ดชอบสนุกครับสวัสดีครับพระอาจารย์ครับ เบิร์ดชอบสนุกครับพระอาจารย์ครับ
แต่มันว่าง
เบิร์ดชอบสนุกครับ
ใจ
เกรงใจเบิร์ด
เรามันแรงงัดมันประตูขึ้นมาแล้วว่างตัวนี้คือยาลดเกลียดกันนั่นพิเศษ
ผมก็สนุกครับ เบิร์ดชอบ
พี่ตาไม่รู้เลยแหละครับว่าเรื่องอะไรเหตุการณ์ที่รัตดาหนีมาในครั้งนี้ไม่รู้กับเรื่องนี้พี่ต้องรู้อย่างเดียวคือน้องต้องการที่จะกันหนีมุ่งกับพี่โต้ง อย่างนี้เราเลย
เองใหญ่ยัง วันใหญ่
กูบอกเลยว่าองค์หญิงนี่คือราชองค์เรามันญาติราชกาพูดง่ายว่าเรานี่ปลายตรงนี้อันนี้ ไม่ไกลต้องการแว่นเป็ดไม่มีวันดีขึ้นไปตั้งบนกองกีมา
คุณ
อันนะ
นั่งครับ
ถ้าผู้โง่ไม่มีทางดีได้ติ้มโลรถไว้
ที่จะทาง
แต่ผู้เนี่ยแต่ว่าติ้มโลหรือบินตกเองบ้า เราดักลานจาดก็ไม่ได้
อุตส่าห์
พี่ต้องจะบ้าตายอยู่แล้วไอ้รณจิตรณใจสองพ่อลูกเนี่ยมันต้องการลัดดาไปเป็นเมียครับพี่ต้องฮะ ใครบังอาจลวงคอหัว กามซบให้แกนี้ไปก่อน
ลูกหลานไม่เคยเห็นครับ
เห็นไหมกูลามขึ้นน้นเอเชียมึงอย่าบ้าด้วยโลกลังเลยบดีวะ
ลูกหลานไม่เคยเห็นหนังตะลุงอย่างนี้
โตแล้วถ้าไปไอ้รณจิตรณใจตรงพอลูก โทรไปแหละกะโทรว่าไงอ่ะโทรบอกว่าอยากให้กินเนี่ยใจมึงอีกามันไม่กูจะได้เนื้ออยู่นี่อันนี้มากินอาหารเจ๊ก่อน
ผมเป็นคนใจดีในหัวผมเป็นคนใจดี
แหม่มโซ่ไม่จริงพี่ตองนี่เป็นลูกนายทหารเข้มแข็งดูเดือดที่สุด
ในหัวเป็นคนใจดี
ผู้ชายในโลกนี้สู้พี่ตองไม่ได้เห็นเลยหมดเด็กยอเว้ย
ดีไม่เจอ
ไม่เคยได้เลย ใช่กูได้เมีย
สวัสดีครับในหัวครับ บางทีบางสิ่งบางอย่าง
ทีนี้มึงนี่เวลากูได้เมียนี่มึงจะต้องเป็นเจ้าบ่าวทีนี้ชุดเจ้าบ่าวเรา import มาจากเมืองนอกสั่งมาแต่เกาหลีต่ำกว่า800
เอาเบอร์โทรครับ
ล้านไม่เอาบ้าแล้วที่มึงติดกาจริงจังมันที่ลาดกระบี่ไม่ใจที่เห็นไม่ใจเดียวกันก็เล่นเล่าเรื่องคนไปแล้ว
เบอร์
มาเล่นกาที่จะเปรตตรงนี้
ขอนำเบอร์โทรโอ้
พี่ต้องจะไปสังหารในใจจนนะจิตจนนะใจซ่องพอลูกต่อเดียวมาเบิร์นขึ้นแล้วเว้ย
เออ
ไม่รู้เจ้าไม่เจ้าตรงแล้ว
เอาเบอร์โทร
ไอ้ต้องเอาเป็นก็ใจบันไดมีดเอากันก็จะผ่านโดโครโดกัน
อยากให้ตั้งตรงนั้นนะ ผมจะติดต่อสอบถาม
แหม่
ตั้งเท่าไหร่
ถ้าเกิดไอ้ที่โผล่เยี่ยมไอ้รุ่นไหนต้องกันไปกัน
ครับ คืนหนึ่งเท่าไหร่
เอาตั้งเป็นจีบเด็กเอา หลักกล้องเผื่อนเอาเห็นตาเผื่อนเอา ตุกแม่ไม้เอา
คืนหนึ่ง 5,000 ไหม
นอนลูกเล่มไม่เที่ยตามเอากินคุยเอา
5,000ดีกว่า
โน่ตูกลางปลองกันมามั่งเลยปะเจ้า โอ้กันมั่งแต่ไม่เร่งเลยไหนนั่งมาดิ
ดีใจ ไม่ดามผมชอบครับผมหนังตะลุง
พี่แก้วไหนหน้าตัวเมียเฮ้ย พี่ทองไปทุกคนก็เป็นลูกผู้ชายอกสามศอกนะ
เบอร์โทรครับ
พี่แก้วนี่น่าจะเอาผ้าถุงผู้หญิงไปนุ่งจากโลตาย
เคยเห็นลูกหลาน
เรียบร้อยครับก็พี่ทองก็ไปแก้แล้วนะที่โดนใจสองพ่อลูกแล้วอยู่เป็นล้านกิโลไปถึงเหรอ
กินน้ำกินน้ำกิน
ก็ถึงสิพี่ทองไฟแรงจะตายค่ะ วัดรูปยาไม่ตันเม็ดมวนตดไม่ตันนายมิ้นตัวเดียวใจต้องไม่มาแล้วเขียดโปคอป้มแหลมติดลูกน้อยพวกหนึ่งกัน กองโกจังกันเนี่ยถ้าเดี๋ยวก็เราวัดหุ้นกันนะ
โอ้
เรียบร้อยเลยกว่าป้าแก้วจัดการเลยเรียบร้อย
หัว
พี่ทองสั่งงานจนอาทิตย์จนใจสองพ่อลูกแล้วเหรอคะเรียบร้อยครับ
เนี่ย
ไอ้แกมึงไปกว้างเดียวกันอย่าให้ตันมิน เป็นล้านกิโลอย่างแหมตดไปแต่ไหนบินไม่ตายโอ้
ว่าเพื่อน
พี่ทองกล้าแล้วกล้าเลยเรียบร้อยเนาะ แน่นอนนะแน่นอนครับอยู่ที่ไหนอยู่ในอุดมการณ์เลยฮะ
ขอนำบัตร ในหัวครับขอนำบัตรหน่อย
มาอย่างแหม่
เดี๋ยว นะครับขอบคุณครับ
โจไม่จริงอันถ้าไม่ทุดกับโตอย่างนั้นแหละกูแตกป้องไปเดี๋ยวเอาไปเล่นแล้วต่อพี่
ไปรษณีย์ไปรษณีย์ครับไปรษณีย์ ไปรษณีย์ครับ ไปรษณีย์
จะดำเนินการยังไงต่อแล้วครับพี่ทอง
เออ
ไอ้ปัญญาดงอาทีกบดันก็จะเอง ถ้าเกิดว่า
เบียดแน่นอนเลย
พี่ทองแก้รณจิตรณใจสังหารแก้แค้นสำเร็จนะ
ไม่เคยเห็นเลย
และดาจะเป็นของพี่ทอง My God
หัวนี่ว่านี่หัวจะแทงนี่ว่าสวัสดีครับ
My God เจ็บไหม
โอ้นี่
นวดมันกี่อย่างปลอกเร็ว My God ว่าออกจากบ้านได้กับเก้มันจะมีคนเป็นเก๊ก่อนไปพึ่งจะวิโน ก็เยี่ยมเฉย สบายมา เปิดหน้าไม่ตึง นายเตงกล้ามวันออกจากบ้าน ได้กับ กูมด นาตาลีกูบูว่า ได้กับขนมจีนแกงส้ม มัวไม่แล้ว ได้กับนัดนี่เรีย อันใดกับหนุนปีลมปักดีนั่นของรถ นายเดงออกจากบ้าน3 วันได้กับหนุน ได้กับแม่มาล่างๆไม่แม่ นายโน่นหน่วยออกจากบ้าน3 วันแน่นอนเลยได้กับบุ๋มปนัดดาวงผู้ดี แควนก็จุ่มแล้วนายเรานายเตงออกจากบ้าน2 เดือนได้กับนางเจ้าเตยเพียว ไม่ได้กับคนบ้าไม่แหม ตักให้กูจำมันแดกลงมั่งนะหนุ่ยไม่มีวัฒนะที่จะเด็กเลย คุณไม่มีตังที่จะได้หม่ำลงในจ้ามไล่โดกจ้ามไล่กรามมีตังเดียวคือหม่ำลงในปลอกหลู แม่บอกกูมาพอแล้วพี่เต้เถียงกันอย่างนี้ทะเลาะกันจะตายคนเราอะใจเย็นไว้บ้างสิไม่กับรบการเมือง คนในกระดานเดชกลุ่มนี้ทะเลาะกันมากเลยแต่มึงเชื่อกูแต่รบกันไม่จริงคนรบจริงนี่ต้องส่งไปร้านอย่างวัดใจเนี่ย คนดอนนี่คนอำไมนี่ต้องไปดูมัน เขากล่าว อันนี้มันไม่ต้องห่วงคนเรามีดวงชะตาที่เขาคิดมาแล้วมาอยู่กับเต่าแกนี่ได้กับลูกกินลบบานแน่นอนที่นี่แหละ เราจะมาจุดลูกตักไว้คง ถ้าเปลี่ยนไปอื่นไม่ดีแต่ยุ่มไม่นู่นลูกตักกินไม่ได้ ไม่ใช่แล้วยังว่า ลบปลอมมาจากนั้น ทุกแกครับ รู้มีไปไงได้ เอางี้ไหมผมจะทำงานกับท่านรู้ทำงานได้หมดได้หมดนะ อุตสาหกรรมเกษตรกรรมก่อสร้างนี่ผมทำได้หมดรู้จักก่อสร้างวิศวกรอ่ะไม่ฮะผมไม่ได้จบวิศวกรแต่ผมทำได้บ้างนะเจ้าแก่โอ้ยทำได้ เกษตรกรรู้ทำได้ไหม ทำได้รู้ชูไล่บอกที่สั่งอ่ะผม อานนท์ ผมที่ชอบชูไล่อ่ะ โน่นอยครับละลายเพชรโตละ คืนนี้ไม่ต้องห่วงนี่หนังตะลุงปัญญาที่เตบันเทิงมาแสดงนี่ไม่ความว่าดีเจรัตบุรุษมา ดีเจรัตบุรุษมาเอกใจที่วิใจก็มาเอกใจมากันมาเลยเราแล้ว เอกใจที่วิใจมาเอกใจรัดของหัว แล้วว่ารัตบุรุษมากันรัตบุรุษมาดีเจเปรม ดีเจเปรมนี่รัตบุรุษมาเปรมไม่รัตบุรุษก็ พอดีว่า ลงอยู่ดังหน้า ของหลังสุดได้ไอ้ไม่ผูกไม่จากกับว่า เจอเตงอ๋อ มาเจียงอ่ะเจียงเนี่ยที่ต้องแล้วกูถึง เขาก็ตกตังค์เลยจริงบ่ดีวะ ลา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  ว่าพี่เจ้าแก รู้จะมาว่าเลยว่าจะมากี่ร้อยอ่ะร้อยเลยอ่ะ คำว่าอ้วนแกเลือนมึงได้แล้วไปหวังให้เป็นลำบากพอดีนี่ยังมาอยู่ในยานตาดีที่วัดต้านยานการค้าคุณจีนมาว่าร่างตั้งจาดก้าวมาเต็มทีนี้ทุกคนมารวมบุญมารวมกุศลทีนี้ลบไปทีนี้กูว่ามันต้องให้ได้เมีย ไม่รู้มันได้กับเรากินนี่แหละจานด้วยกัน แล้วกูสร้างเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวบินไปจับมือโอบามาเลยเอาซะ
เดี๋ยวบอกว่าก็จังจะจังแนว กาลัด
ลาลาลา ครับเจ้าแก รู้ช่องทางทำงานได้ทำได้หมดกับหมายกินควันยังเดือดร้อนเราจะมาง่ายครับ ว่ายังไงดูกองนี้ทำงานเกษตรกรรมอ่ะทำงานเกษตรกรรมนี้ทำลงนี้เลี้ยงหมูลุยเลี้ยงเป็ด เจ้าจ๋าดู ประเด็นนี้เลี้ยงวัว ผมเลี้ยงวัว ผมเลี้ยงหมูพี่หนุ่ยเลี้ยงเป็ดพี่เต้งนี่เลี้ยงวัว ทีนี้นะ หรือไม่ก็เอาอยู่แบบนี้มาได้วัวกันแล้วก็ไม่ประบาปไม่ประกาศไม่เอา ละเลยกลับแล้วแก ลูกเลี้ยงเป็ดนี่ลูกใหญ่เลี้ยงเป็ดอ่ะกลับไปเนี่ยไม่แน่แล้ว กว้างภาษามันลามกมึงทำภาษามันเสียผับปวดเสียจังตลักแม่ พี่หนุ่ยไม่เข้าใจก็บอกว่าเลี้ยงเป็ดใหญ่แยกเป็ดออกจากกันมันจะเป็นโรคเข้าใจไหมครับเราก็ม้วนตอนแน่นเพียก็ไม่แน่ อย่าอยู่อย่างแม่มจนนะอยู่ต่ำเปรตด้วย ความจนนี่แกไม่ได้ความหิวนี่เป็นโรคอันน่ากลัวที่สุดในโลกโรคหิวนี่เป็นโรคที่น่ากลัวมาก แต่ตะบ้านก็แก้ปัญหาโรคเองก็ไม่แก้ปัญหาโรคอด ก็แก้เศรษฐกิจก็แก้ทุกระบบแต่ว่าเรื่องนี้แก้ไม่ได้ไปไม่รอดคนทุกใจก็ไม่ต้อง ขี้เบ้งเก่งถึงเรา กำไรกินแกร็บกันนะ อ๋อโกจังจ่ายเงินเร็วครับขอบคุณหมากับ25,000ใช่ไหม ไม่ปลื้อกับขอบคุณหมาขอบคุณหมาโอกาสหน้ากันแต่แถวนี้ก็ไม่ใช่ปลื้อไม่ต้องเปิดก็ได้ไอ้25,000ยืนอยู่2-3 ปีอีกแล้วค่อยคุยกันอีกทีบ้ายังไม่รักหมานกันเรามีกันมั่งไอ้คนเราขอบคุณหมากับคุณโกจังครับช่วยตบมือให้โกจังที่เดียวกับอเมริกาต่างชาติก็เป็นลูกเลย อันรู้จักน้องปัญญาจิตวันแรกนี่ไปเลี้ยงกินอาหารกันที่ครัวเอฟเอ็มยอดใจอาหารกินร้อยน้ำเปลือกมังคุดกินดีกูยันก็ตึงกับกูเอฟเอ็มเด็กจัดมันแตกเต่งๆเลยจอยแกแกงวิจัยโอ้ยกินน่ะก่อยแรงละ ได้เลย อ่ะรู้จะอะไรเรื่องอะไรวางอะไรพี่ผมได้อย่างเป็นอย่างเดือนอย่างวันอย่างปีเดี๋ยวพี่ได้อะไรแล้วกันนั้นอ้ำแหม่งแล้วแต่เท่าแก่ครับ ผมจะกินรายเดือน ถ้าลงกินรายเดือนเลยผม